นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแผ่นดินจีน เป็นการประจานขุนนางชั่วโกงบ้านกินเมืองโกหกเพ็ดทูลฮ่องเต้สารพัดสร้างความแตกแยกในแผ่นดิน เมื่อฮ่องเต้ทราบความจริง จึงสร้างวัดอุทิศให้กับคนดีที่ถูกใส่ร้าย ที่หน้าวัดมีรูปชายหญิงนั่งก้มหน้าถูกมัดมือไว้ให้ชาวเมืองตบตีมานานกว่าพันปี พังไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ รูปหินแกะสลักขนาดเกือบเท่าคนจริงตรงใบหน้าเป็นวาวมันจากการถูกตบ จากคนในแถวที่ปลื้มใจที่ได้ตบตีต่อๆกันไม่ขาดสาย มีคนบันทึกภาพเอาไว้ แล้วส่งต่อกัน นี่เป็นเรื่องจริงที่ถูกเปิดเผย แม้กระทั่งทางราชการจีนก็ไม่ได้ปิดกั้น อยู่ที่เมืองโจโซมณฑลเหอหนานประเทศจีน ฉินฮุ่ยและภรรยาคือคนทรยศในสมัยราชวงศ์ซ่งกว่าพันปีที่แล้วฉินฮุ่ยเป็นนักการเมืองเจ้าเล่ห์ที่มีตำแหน่งใหญ่โต มั่งคั่งช่ำชองในการโกหกใส่ร้ายคนดี โลภริษยาหักหลังและฆาตกรรม เขามาจากครอบครัวธรรมดาในสมัยราชวงศ์ซ่ง หลังจากผ่านการสอบเข้าทำงานทางการเมืองซึ่งก็ทำได้ดี ในช่วงเวลานั้นกองทัพของราชวงศ์จินเป็นภัยคุกคามอันตรายที่สุดของราชวงศ์ซ่ง ฉินฮุ่ย มุ่งมั่นต้องการต่อสู้กับผู้ลุกรานเหล่านี้ จึงอาสาเป็นทูตไปเจรจาเกลี้ยกล่อม แต่ต่อมาราชวงศ์จิน ก็นำกองทัพมาบุกตีเมืองหลวงของราชวงศ์ซ่ง จับกุมคุมขังจักรพรรดิ และ ขุนนางต่างๆในราชสำนักรวมถึงฉินฮุ่ย โชคดีที่เจ้าโก ลูกชายของจักรพรรดิ มิได้อยู่ในเมืองหลวงระหว่างถูกโจมตีเขาหลบหนีไปทางตอนใต้ และไปก่อตั้งราชวงศ์ซ่งใต้ ข้าราชสำนักที่ถูกจับ เต็มใจที่จะเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อราชวงศ์และจักรพรรดิของตน ไม่ขอสวามิภักดิ์ต่อผู้รุกราน ส่วนใหญ่ถูกฆ่าตาย ที่เหลือถูกส่งไปค่ายแรงงาน ฉินฮุ่ยรอดชีวิตด้วยวิธีการอยู่เป็น ขอเนรคุณขอทรยศต่อเจ้านายคนเดิม มาสวามิภักดิ์ต่อผู้ปกครองคนใหม่ ไม่นานนัก เขาไปปรากฏตัวขึ้นในราชสำนักซ่งใต้ของเจ้าโก โดยอ้างว่าเขาได้หลบหนีออกมาจากคุก แทบทุกคนเชื่อเขาสนิทใจ เพราะเขาเป็นข้าราชการที่ฉลาดหลักแหลมพูดเก่ง และเคยซื่อสัตย์ในช่วงรับราชการใหม่ๆ ฉินฮุ่ยช่างพูดช่างเจรจาสอพลอ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นเป็นข้าราชการระดับสูงในสำนักของเจ้าโก ราชวงศ์ซ่งใต้ แต่ในใจลึกๆของเขา คือผู้ทรยศ ผู้ให้ข้อมูลเป็นเท็จกับเจ้าโกเสมอมา ในเวลานั้นราชวงศ์ซ่งยังมีขุนพลที่ซื่อสัตย์และมีความมุ่งมั่นพร้อมที่จะกู้แผ่นดินให้กับราชวงศ์ซ่ง ชื่องักฮุย หากแต่ในเวลานั้นงักฮุยเป็นลูกกตัญญูตั้งใจจะปรนนิบัติดูแลแม่ที่ชราภาพและเจ็บป่วย แม่ของงักฮุยใจเด็ด สั่งให้ลูกไปเป็นผู้นำทัพ แม่ทัพผู้ซื่อสัตย์นำทหารไปยึดเมืองคืนได้หลายเมืองและเอาชนะกองทหารของราชวงศ์จินได้ราบคาบ ปกป้องพลเรือนและดูแลทหารของเขาเป็นอย่างดี ทหารของงักฮุยไม่ทำร้ายไม่รังแกชาวเมือง ที่เขาเดินทัพผ่านไปมา ชาวเมืองแซ่ซ้องสรรเสริญแม่ทัพงักฮุย ฉินฮุยที่เป็นไส้ศึกอยู่ในราชสำนักในทางตอนใต้เห็นสถานการณ์ที่พลิกผัน จึงวางแผนที่จะกำจัดงักฮุยที่ไปกอบกู้ราชวงศ์ขึ้นมาได้ เขาใช้เวลาใช้โอกาสที่อยู่กับจักรพรรดิเรียกงักฮุย กลับมาเมืองหลวง โดยทูลกับจักรพรรดิว่า ชาวเมืองต่างแซ่ซ้องสรรเสริญชื่นชมงักฮุย แม่ทัพคนนี้กำลังสร้างอิทธิพลสร้างอำนาจบารมีเหนือองค์พระจักรพรรดิ เพชรทูลจักรพรรดิไปว่า แม่ทัพผู้ซื่อสัตย์มักใหญ่ไฟสูงกำลังคิดการใหญ่ จะก่อกบฏล้มล้างราชสำนัก งักฮุยกลับมาที่เมืองหลวงถูกคุมขังกลายเป็นคนที่ไม่มีบทบาทถูกลดตำแหน่ง ถูกทรมานเขาถูกกลั่นแกล้งถูกกล่าวโทษมีคณะกรรมการศาลเตี้ย ตัดสินให้ประหารชีวิตแม่ทัพแบบที่ไม่มีทางสู้ ประชาชนที่รู้ความจริงเรียกร้องให้ปล่อยตัวแม่ทัพงักฮุยระหว่างนั้นฉินฮุยและภรรยาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จสั่งให้คนรับใช้ เข้าไปส่งอาหารที่แฝงยาพิษให้ถึงในคุก แม่ทัพงักฮุยเสียชีวิตในคุกเมื่ออายุ 39 ปีตามแผนการของขุนนางฉินฮุยและภรรยา ในเวลาต่อมามีการเจรจาสงบศึก ฉินฮุยกลายเป็นขุนนางในระดับสูงสุดของ ราชวงศ์ซ่ง ความประพฤติอันเลวร้ายปรากฏชัดโหดเหี้ยมใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งหรูหราซึ่งต่อมาเขาเองก็ถูกหักหลังและเสียชีวิต การเวลาผ่านไปเรื่องการเสียชีวิตของแม่ทัพงักฮุย เป็นปริศนาซึ่งต่อมาได้รับการพิสูจน์ว่าแม่ทัพคนนี้เป็นคนดีที่ถูกใส่ร้าย จักรพรรดิเสียใจเป็นที่สุด ยอมรับว่าผิดพลาดอย่างมหันต์ที่เชื่อคำยุแย่ของฉินฮุ่ยจึงประกาศลบล้างความผิดขอสร้างวัดอุทิศให้กับเขา ความชั่วร้ายเลวทรามของฉินฮุ่ยและภรรยาที่มีส่วนในการฆาตกรรมแม่ทัพถูกเปิดเผยต่อสาธารณะชาวเมืองโกรธแค้น ดังนั้นที่หน้าวัดจึงมีโลหะหล่อรูปหินแกะสลักของฉินฮุ่ยและภรรยาคู่รักที่ถูกเกลียดชังมากที่สุดในประเทศจีน เมื่อพังลงประชาชนก็สร้างขึ้นมาใหม่ ชำรุดพังไปแล้ว11ครั้งก็สร้างขึ้นมาใหม่11ครั้ง มีการบอกต่อกันไปว่าถ้าได้มาตบตีศีรษะรูปคนชั่วนี้แล้วจะมีโชคลาภมีความสุขความเจริญ เรื่องดีๆแบบนี้ใครเล่าจะยอมเสียโอกาส 28 กุมภาพันธ์ 2566 ชาวเมืองแน่นขนาดต่อแถวกันเพื่อรอ ไปตีหน้า ตีศีรษะของรูปปั้นขุนนางกังฉิน โดยเชื่อกันว่า จะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตได้ ฉินฮุ่ยคือเจ้าลัทธิแห่งการซื้อตำแหน่งหากเจ้าหน้าที่ต้องการเลื่อนขั้นพวกเขาต้องจ่าย เมื่อเป็นข้าราชการแล้วต้องการความก้าวหน้า ต้องยกทรัพย์สมบัติให้กับเขา คนใกล้ชิดของฉินฮุ่ยล้วนดำเนินชีวิตในแบบคนโกงเกิดการทุจริตในทุกวงการสังคมจีนเปลี่ยนไปสู่ความตกต่ำ เขา กำจัด คู่แข่งทางการเมืองของเขาได้หมดโดยใช้อำนาจของจักรพรรดิศัตรูส่วนใหญ่ของเขาจะถูกประหารหรือถูกเนรเทศออกไป ฉินฮุ่ย และภรรยา ถูกนักประวัติศาสตร์จีนตราหน้า กลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ในเรื่องของความชั่วร้าย ส่งท้ายครับหากข้อมูลและภาพมีผิดเพี้ยนไปบ้างปู่แป๊ะต้องขออภัยนะครับเพราะมีข้อมูลแตกต่างกันจากหลายสำนักของจีน ฝากกดไลค์ แชร์และกดติดตาม ปู่แป๊ะ ขอบคุณครับ